สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกคุณนายตื่นสายค่ะ สีสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่โดยมากนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ ก็มีสวยๆในไทยแบบนี้นะคะมาหลายปีแล้ว เพราะว่าที่บ้านเราเนี่ยสะสมสายพันธุ์นะคะ แล้วก็ทำขายมาหลายปีแล้วน่าจะ หกเจ็ด ปีแล้วนะคะ สายพันธุ์ดอกไม้สีสวยๆแบบนี้ส่งไปได้ทั่วไทยเลยค่ะ เมื่อรับแล้วเนี่ยก็สามารถนำกิ่งนะคะ ไปปักชำได้เลย นี่แบบนี้นะคะ เอาไปปักชำกิ่งหนึ่งก็เอาไปเด็ดเป็นสองหรือสามท่อนนะคะ แล้วก็ปักห่างๆกันนะคะ นี่เลือกพื้นที่ที่มีแดดจัดๆนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ชอบแดดจัดมากๆเลยค่ะ สวยทนแดดแล้วก็ใช้น้ำไม่เยอะนะคะ พอเวลาปักไปแล้วเนี่ยเขาจะแตกยอดมาใหม่ตามข้อใบค่ะนะคะ ก็จะขึ้นทรงพุ่มถ้าเราเด็ดเป็นท่อนสั้นๆเนาะ แต่ถ้าปักไปเลยยาวๆเขาก็จะเลื้อยๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นคุณนายตื่นสายทิพย์ชมพูค่ะนะคะ ลายด่างชมพูน่ารักมากๆเลย ที่อยู่ในกระจาดนี้นะคะก็คือ สองร้อยห้าสิบ กิ่งค่ะ ส่งทั่วไทยนะคะ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่ง ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ ปะ เอ่อ อยู่จังหวัดอะไรก็ส่งนะคะ ส่งได้ทั่วไทยเลย ถ้ามารับที่บ้าน สองร้อยห้าสิบ กิ่งก็ราคา ห้าร้อย บาทนะคะ ไม่มีค่าส่ง ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Line at yung ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ